ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะจำได้กระดิ่งนะจะมารีวิวเครื่องใช้ทั้งหมดนี้นะคะ แล้วจะมีแก้ว มีแก้วสอนฉีและจะมีจาน และจะมีนี้และจะมีนี้ เรามาแกะกันเลย
ค่ะวันนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มมาเล่น bubble แม่ปุ๋ยได้จากเซ็นทรัลมานะคะ ราคาถูกมาก200กว่าบาท แม่ปุ๋ยเคยเล่นไป 2-3 ครั้งแล้วฟองเยอะมากเลยนะคะ
ปวดที่นี้ก็
เดี๋ยว ยิ้มช่วยแม่ตีฟองด้วยนะ ใช้มือค่ะลูกไม่ใช้เท้าค่ะ
คุณแม่นั่งแบบนี้เหรอ
ค่ะค่ะโอ้หนูยิ้มตีฟองขึ้นมาแล้วโอ้เร็วมากเลย
เย็นเกินหนาวไป
เยอะเกินเหรอคะเป็นฟอง ตอนนี้คุณแม่ตีฟองเสร็จแล้วนะคะ ฟองเยอะมากเลย
ข้างล่างหนาว
อ๋อเหรอคะ
หายนะ
ปิดน้ำเร็วปิดน้ำก่อนสิ ใช่จะได้ไม่หนาวโอเคค่ะ
เต็มเลย เดี๋ยวฟองจะไปแล้ว
อู้เดินคุณแม่ เดิน คุณแม่เจ็บตาเลยโอ้ยหนูยิ้มโอ้ยโดนคุณแม่เลย เดี๋ยวคุณแม่ไปหาผ้าเช็ดก่อน อุ้ยหนูแย้มเดินหนูแย้ม ยิ้มแย้มขายอะไรคะ ขายน้ำชาใช่ไหม
แม่ยัง
ของเล่นนี่แม่ปุ๋ยได้จากโลตัสมานะคะ มันจะมีกาน้ำ มีจานสีใบ มีแก้วสีใบแล้วก็ช้อนนะคะ เอาหน่อย โอ
หายเนี่ย้
ใส่ฟอง
อันไหนเนี่ย
ใส่วิปครีมลงไป หนูย้ำใส่น้ำชา อร่อยจังเลย
อาบน้ำให้ช้างน้อย
อะไรนะคะ
อาบน้ำให้ช้างน้อยเพราะช้างน้อยเปื้อน
อ๋อช้างน้อยเปื้อนอ่ะ
อยากให้คุณแม่ช้างมันเปื้อน
เอามันไปทาไปอาบน้ำในฟองก่อนสิคะ มันถึงจะเปื้อน เอาพาช้างไปอ่ะพาช้างไปเล่นก่อนสิเล่นฟองก่อน ไปพาช้างไปเล่นฟองก่อนแล้วช้างก็จะเปื้อน ไปพาช้างไปเล่นฟองก่อน
ช้างเปื้อน
ช้างเปื้อนแล้วช้างเป็นช้างยิ้มน้อยเปื้อนแล้ว
ช้างยิ้มแย้มเปื้อนแล้ว
ช้างแย้มน้อยเปื้อนแล้ว
ช้างแย้มน้อยเปื้อนแล้ว เดี๋ยวอาบน้ำให้ช้างน้อย อาบน้ำอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าไหน น้อง มองแล้วแม่กลัวช้างจะเปื้อน นี่อุ่นเนี่ยให้เล่นข้างบนเฉย
ๆค่ะ
หนูยังอุ่นเนี่ยให้ข้างล่าง หนูยังชอบล้างตัวให้ช้างกว่าเดิม เพราะหนูยังชอบล้างตัวให้ช้างกว่าเดิม
โอ้ช้างมองไม่ออกแล้วช้างมองไม่เห็นทางแล้ว <laughs> ปิดตาหมด
ยังจะล้างตานะแม่ ล้างเหิงก่อน ไม่ล้างตาเลยหนูยังไม่อยากล้างตา
โอ้มันก็ร้องไห้สิ
ให้ช้างมองไม่เห็น
มองไม่เห็นทาง
ก่อนเราจะเข้าหู คณิมจะหลุด แม่คณิมจะหลุดไหม คุณแม่มีตาขาวๆหนูยังไม่อยากให้ช้างน้อยเห็นช้างเลย ไม่อยาก อาบน้ำให้ช้างเลย ยังไม่อยากให้เลี้ยงข้างบน ให้ช้างมองไม่เห็น ทางเลย
โอ้ยสงสารช้างสิ
คุณแม่ดีไม่สนใจนะคะเหลือสีขาวๆอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ